ขอน,น้อมน้อมเดชพระบูญญาภาคเจ้าผงนั้นขอน,น้อมน้อมเดชพระเทรานธีราก,กุบอาจารย์ทุกท่านก็ขอเจริญสกิรุณพรพุทธศาสนิกชนท่านเจริญสกิรุณพรคุยมัยแล้วก็ทุกท่านทั้งหมดหมวลอยู่ณท,ที่ตรงนี้อิวินาสการนาตังพุทังอาภิปุชยามะหิวินาสการนาตังธรรมังอาภิปุชยามะ มินาสักะเรนาตังสังฆังอภิปุชยามะอรหังสัมมาสัมพุทโรภกวะพุทธังภควัตังอภิวเทมิพุทโธุมิทุกระสวะขาโตภะกวะตัตถมณหังมังนะมัสสามิทัมโมมิุกรสุปฏิปันโนภะกวะโตสาวกสังโฆ สังฆนะโมฯฯมิสังฆมุนโดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังอัตถังสังฆสักนังธิมิโกกาธินะทัตโรอนุโมทามะ

Imaṃ āṃsa adhītāmi, imaṃ āṃsa adhītāmi, imaṃ āṃsa adhāmi, imaṃ āṃsa adhāmi. Imaṃ patāṃ adhītāmi, imaṃ patāṃ adhītāmi, imaṃ patāṃ adhītāmi. Tāngkū, bārābhaka bāndāṃ, iwaṅgā rāyā nūn. Hiti sato'a pukatū, hiti piso'o pakawā'a

อย่างพุนอย่างปัสตังอิทานสภาพีพิอันริยามิมหิสุงตัสเตชะสันหมดการเรียกคำกบมาโตจายนาวาจายวาจดสาวาพุทธีกุมังปากตังมายาจังพุทธโธบริคันหาตุอันยันดังการนเรสรสังวริทรงวัฏเีด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี กรบมใดที่ได้ตือนที่ข้าพเจ้าได้เคยร่วมเตือนในพระพุทธเจ้าขอให้พระเจ้าจงวัดซึ่งโทษร่วมเตือนอนานเพื่อการสํารวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไปสวขเด่นภะวตาธรรมมสันธิติโกการิกน Ehi pasiko o para iko pata tang weti windu iti na ti yang sang ko me sarang rang yang ham mo me sarang wa rang e yang turut sa ceni ham mang me mani yang pun yang pasta ตาเพพิอันริยามีมหิสุขตัชาเตชสาวหมอบกาบแล้วกาบุญกามาตัวพระธรรมว่าเจเจนาวาจายาวาจิสาวะทำมีกุกมังปากาตังมายังทำโมบิคันฮาถูกอันเย็นดังการันเีสร้างบริสุทธิ์ว่าทำมีด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีกรรมใดที่น <isan music> ั่เตือนที่ข้าพเจ้าได้เคยร่วงเกิน ในพระธรรมขอให้พระธรรมจงงดซึ่งโทษร่วงเกินนาน,นเพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไปสดปฏิปันโนภะวัโดสาวักสังโฆนบุญเจอบาริปันโนภะกับด osa วักสังโฆยาเยอบาริปันโนภะกับด osa วักสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะกับด osa วักสังโฆ Ya di kang jata hari purisa hi prani ta purisa bukara di sabha kama to sabha kesangku a buruyo anca rikara anu terang unjak ketang rokasanti nati yang สังขุมิสัวนวังเอเตระสัจวัชเชระวัดยังรุสาสนิสังขังมีวนมานีนะยังพุนยังปัสตังอิทนสสพเปปิอัริยามีไมหสุงตัสเตจัสสหมอลงกาเลี้ยวเร่าบพ้มาต่อพระสงฆ์ว่าเกยนาวาจายาวาเจตสาวา สังเคกอกมังปากตังม,มาเย,ยังสังโคบริคันหาถุกอันย,ยันดังการันเดสังบริตรงว่าสังเขด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีกรรมัในใดที่นยยัยจิดเดือนที่ข้พาพเจ้าได้เคยร่วมเกินในพระสงฆ์ขอให้พระสงฆ์จงงดซึงโทษร่วมเกินนานเพื่อการสำรวมระหว่างในพระสงฆ์ในาการต่อไป อาชามายาปัจเจกคิดว่ายังจีวรังบริบูรณ์ตังตังยาวาริวัสีทศบาดิขาดยัตบุญหาสับบาดิขาดยัตดังสมากสาวรดประสิ่งสับสัมบาสนังบาดิขาดยัตญาวาเทวาธิริโกบินาบาดิชาตรานังบาดิสังขายนิสส อาชมยาปัจเจเวทิรวัโยปินทะปโตปริโตโสเนวะทะปยานามารยานามันนายารามิปุสนายายาวะริวาหิมาสักายสาธิติยายาปนิยาวิหิงโสปัรยาหัมมะจริยังขะยาอิติปุระนันดาเวชรังปะรังขามินาวันดาเวชรังนาอุปรีสามิยาตราชามิภาวิสติยานาวจิตาเจแปสสุวิหารโจารี วันเช้ามยจาปฏิเเเบกิรวยังเสนนดังปาริมุตังตังยาวริวาสีเดชะปาริคดียาอุนหาส์ปาริคดียาดังสมะกษวรารัตสีริงสวัสสัมบัสนังปาริคดียายาวัเทวะยาวัเทวะ ุตุริสยาวิโนตังปริสันลาดารบังวชชมยปัจเบคิรวโยคิรานปติยเพสบริขารปตโโสยาววะอุปนังเวยาภาทิกานังเวทนานังปาริคาริยะอภิะปชาปรมตยาติหันดยุทิสักทายวนสัิมีนากามนอุปจยาุณตระ Cari yo bakara jawa tapi tak jadi bija memang yo cantik mara cakuna wandana ra bija amma mara cak indah caturo kabara di tebata yo mau minta mara sa canda beri ka bija sampai tetap suki ni bakar tadi mi tu ke tibi tangden den tu ki pangga beta bobodang tibi na pun dia kami na uti sura pete watan hupa tena tenang เยสันดารีหิราธรรมายาวันไว้โตมังนาสันตุสะปะเยวะยาทาจะต่อพาเวภบเวควรจะจิตตังตาลิปัญญาสันเด็กโอบริยมหินามาลพันตุโนกาสังกาตุนจาบริเมพุทธาธิปาบารุนเถโททมุนเถวารุตโมนาโตปเจกาภูตูจ่าสังกุลเถโทรมังเตโสตุปนภาวินามาลกัสังระประมาธาสัมยิรภาวินามาลกัสังระพันมั mm <sighs> Namo desa pakawat, doa ratu sama sama desa, nama desa pakawat, doa sama sama desa, nama desa pakawat, doa sama sama desa Putak kamu, rapi putang, tenang kamu, rapi tenang, hati, ya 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 ya, teman-teman, biji, dan kedua, ini bisa pakawat Ya marah dan otah, wis, wanu, marah, dan tegang, arah, dan segutu, nama, bodhian, daya, senat, dan putat, keitwa, marah, dan จตุสัจจสังรสังเยปิวิงสุนรัธภาตันหังกเรวธาอาทวีสตินิกาสเพปฏิจิตตาเมหังมัตเกเกติมุริสราสีเซปริตหังพุทธธรรมโมทวิโรจเนสังโคปริตูหังปุเรสภคุณากรรหาทเยเมรูดิโรสารีปุโรตักินีกธัโยปริภาัสิงโมคขรานจวามเกทักินีสาวาเนเมหังอสุงอันดราหุโร ตะโบตะวะหานะโมอุปาสะมว่ามะโสระเกเกสันเตปะฏิภาสะมิงสุริโยวภังคะโรนิสินโนสิทธัตตะโนโสภิโตปะริโกกุมาระกะโตเตโรมะเฮสีจิตตะวันโกโสมิหังวะริณินิจังปะติฐาสิกุณากะโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปะเรณะสิรีเถราปัญจะอิเมชาตานะราเตติละกะมะมะ เสชาเศติมหาจระวิจิตาชินสังบุกาเอตาเศติมหาจระชิตาบันโตชิโนรสสัชรันตดาสิริเจนะอังคมังคีสุจนิตาราตรังปุโรดสีทักขิมีเมตตาตุกังทัชกังปุโตสีวามีอังคุลิมาการวามีอังคุลิมาระกังคันธบุรณะปาริตักจงอาตานาจินตุกังอากาอาตานาติยสุตุกังอากาเสชนังสีเสชาปาการสันสิตาชินนาบุรสังจิตา Satapakara na kata wa pita chisan kata satu jira chatu kruwa ase sa desa ananta chire sa wa chito me chiti jira chata san tuta pandere chira pandera ma chami pihara dang mi dore chata parendo ma kate te ma surfa kina lupa wina kito pato hamma kita re sangko sangha kita re rayo chata ma lupa wa parito chara mi ก็จเจริญสกลพรยี่ล้านลงใจกับอีก50ล้านไลค์ <c oughs> <c oughs> เริญพรนกักขยโ่แม่เรพิงคุณโยมคุณยายวาคุณโยมใหม่ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายก็อย่างที่เห็นเนาะว่าเราไลฟ์สตรีมทำไมเราไลค์แค่7นาที8นาที บางทีมันมันยุ่งบุ่นบายไปหมดเลยนะคุณผู้ชมอย่างที่เรานะไม่ค่อยที่จะมีเวลาคือเราต้องดูแลช่วยลหลายเรื่องในคณะสงฆดูแลครูบาจานอย่างนี้แหละ อากาศหนาวทุกวัาทุกวันแทบจะเขาเรียกว่าผิวหนังเริ่มแห้งแล้วขนาดไม่ได้อาบไม่ได้อาบน้ําอุ่นนะไม่ได้ต้มน้ําอาบอาบเปิดน้ําอาบในก๊อกนึถ้าไม่ถ้าถ้าไปอาบน้ําในถังดำํำเหมือนเดิมเย็นเหมือนเดิม ต้องอาบในน้ําในก๊อก,กเนี่ยเปิดน้ําแล้วก็อาบไปเรื่อยแต่ว่าก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเนะไม่รู้จะหนาวอีกนานไหมเพราะว่าอยู่ตรงนี้หลักหลักหนึ่งหลักสองเช้านี่ก็ต่ําสุดก็สิบเอ็ดองศาช่วงสายสี่สิบเอองศานะาคนเวสายแล้วนะช่วงเช้าไม่ต้องพูดถึงนะประมาณแปดเก้าองศา ช่วงวันทีสี่ทีห้าเนี่ยแปดเก้าองศาเพองสามพื้นดูแลสุขภาพคนด้วยนะตอนนี้เนี่ยเมื่อกลับมาเนี่ยมาถึงนี่ก็จะห้าโมงแล้วห้านะโมงเรามาทำอะไรบ้างมาดูบ้านหลังบ้านเราตั้ง,งไว้อคลิปก็เดินดีอยู่อนะพอได้อยู่ได้หลักพันอยู่อย่างนั้นแหละ คือถ้าเราทำทำในส่วนนี้มันจะพผงหน้าโผงหลังนี้ใช่ไหมนี่แหละคือการทำงานนี่รลอคือการเผยแพร่บางทีบางท่านอาจจะไม่รู้ไหมว่าเออคือเราทำนี่เราทำเพื่ออะไร เราทำเพื่อในความเป็นอยู่ของเรานะคุณโยมความเป็นอยู่ก็คือหนึ่งเรื่องปากท้องสองเรื่องต่างๆที่จะตามมาเนี่ยเขาเรียกว่าจะได้มีทุนทรัพย์ในการดํำรงชีพกันต่อไปคุณโยมก็เหมือนกันเราก็เหมือนกันไม่แตกต่างกันมากแต่สิ่งที่เราจะลงไว้ซึ่งว่าเออวันนี้เจ้าคณะจังหวัดท่านกะเทศทําให้เราขาไปหลายเรื่อง มันก็ถูกต้องของท่านมันก็จริงของท่านนะอย่างนั้นเนี่ยนะนะให้พินิจพิจารณาเอาเองก็แล้วกันว่าสิ่งไหนเหมาะสิ่งไหนดีสิ่งไหน,นควรก็ตามสะดวกตามสบายสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอยุติการไร์สตรีไ้เพียงกี่นี้ก็ขออํานวยอวยพรให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุนาสุะภาระปริพานธ์อันสะับาทเงินทองเส้นประขาดมือสุขภาพร่างกายแข็งแรง การทุกท่านทุกคนทุกครอบครัวท in ุก <yogurt> ธุรกิจตลอดการในดานเทินสาธุนะกการประพาภองคันจะอรหังสมาสามบุรุปวาพุทธังภากรรมตังอภิวเทมิกราบสาธุสวาคาโตภะคะวะตัฏฐมุธรรมังนัมมะสามิกราบสาธุสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมามิกราบสาธุสาธุสาธุซาทุ ขอความสุขความจเจริญจงมีแก่ทุกท่านเนาะจะเจริญสุขเยพรเนาะ,ะคุณยมแม่ตรงไปไม่เป็นไรคือลักษณะนี้คือเราไม่ค่อยมีทีเวลาก็เห็นคุณแม่ขึ้นไลฟ์สตรีมแต่บางทีเรานั้นนะ่ไปไม่ได้เพราะติดเหมือนกันติดงานไม่รู้เรื่องหรอกคือตอนเที่ยงก็เออไปได้หนึ่งบ้านนั่นแหละคือไปแห้งกำลังใจซึ่งกันและกันนะนั่นแหละสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอมทนาหคุณทุกท่านเนาะ,ะจงเจริญสุขเยนพร